ก็ข้าวยังนี่ ใส่นี่ต่อเข้าไป
สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนพี่น้อง ไปเบิ่งมักสลีแม่ยายแปก่อนพี่น้องเอ้ย นี่นะนี่มันพอกูบ่ได้ ตายแทะยายแป แล้วมันสิลองจีบเบิ่งหน่อยในพักนี่ ป๊าดโถเห็นนะนี่ ในนะ นี่ เต็มจะรูอยู่ ยายแป โอ้อยู่เทิงผู้บ่ อันนี้ได้สนะ อันนี้ได้สนะบ่ทันเป็นหมากวะ โอ้ย จะไปขายทางไหนเนาะบาทนี่ น่ะอันนี้มันอยู่เธอหนึ่งแล้วได้มักซาลี่อันนี้ก็ได้
มันจะต้นใหญ่ผูต้น เบิดน่ะกระจอกินน่ะจอกินอันมันน่ะ จอกินอันนี้
นี่เจ้าหน่อยกับพ่อขายอีกได้ใหญ่เลย
ฮะ
เจ้าหน่อยกับพ่อขายอีก เริ่มขายน้ำเด้อ
มันอันนี้ อืม มึงดูน่ะมีแต่ต้นใหญ่บ่ว่าไหนฉุยน่ะ
อืม
ฮะ
ปาโถ
เขาเตือกินอยู่อ่ะโอ้โหแต่ว่ากูเอาอยู่วัดเมื่อมาเลยนะ พูด
อืม
นี่อันนี้มันนี่นี่เบิดทะทักแล้วนี่ เบิดข้างใน
ตัวนี้จะเอาแล้วนี่น่ะนี่ ตัวนี้ตัวน้อยนี่ มีอยู่คู่อันนะ
นี่อยู่คู่อันยังวะ
อืม จะสิรูปจะสิได้พี่น้องเอ้ยยายแปรปีนี่
จ้ะ นั่น
มีอีกบ่ฮะ
มีมีอยู่คู่เหงา มีอยู่คู่อัน พ่วมกำลัง นั่นเตือก็มีหดสองโห ฉันน่าก็ได้ขายแหละเนาะช่วยอันนี้เนาะ
อืม
อืม อยู่อันได้จ้ะ เดี๋ยวมีหดสอง ม่วนนะที่กินเสียดายเด้กู
เจ้าน่ะอยากพาเราไปโรงหมอบ่พะยังเงียงนะ
ว่าอยากพาไปเหอะ ถ้าบ่อยากไปแล้วว่ายันว่าโคตรเบิดแล้วว่า
เรามันยังเป็นห่วงมักซะลี่
ยังเป็นห่วงมักลี ฮะ เป็นห่วงและ มาบัด ลูกขายเบิดแหละบ่มี
คันเขาหูจักขายน่ะก็ไข่ได้ยายแป
นั่นได้ขายเช้าแล้วก็
เขาย่านแต่เขาป้ายมันแก่แล้วเดี๋ยวนี้นะอืม
บ่ให้กูหวานได้ใช่ มีในขางก็มีนี่ จะได้มันอ่ะอยู่ในขางนี่ทุย ที่ว่าได้ใช่มีหอดท้อง บ่ได้เป็นโจ้อิหยังได บ่งเขาว่าโคตร ปีในร้ายกว่าพี่กายนี่พี่กายยังว่ามันบ่ได้เขานะมันนี่
อืม
เขาว่ามันมาน้ำแมงไหมเขาบอก เสียหลายแต่ไหน ปลากระโพดนี่ นี่แต่พักใหญ่ๆมันเสียนะ
อืม
โอ้มันเจาะ
ยามกลางคืนน่ะเพิ่นค้างบ่ยายแป
ไม่ข้างกองก้นก้นมันเลย
จะก้องก้นก้นมันบ่ติ
โอ้ยจะไปได้นอนเฮ้ย เจ็บแห้งเกิน
เพิ่นบ่ได้หายอีกบ่
ไปไงว่าบางเว้นนี่ว่าเน่าเครื่องในเน่า
เออ <laughs>
เครื่องในกูเน่าไปแล้วบางหมามือ
คันเครื่องในเน่าเพิ่นบ่ตายแล้วบ่
นี่อยู่กูอันได้สวย
เออจะคือบ่เว้าแน่นั่นแหล้วลูกเมียบอกบ่ฟังความคือบ่ว่านี่ยายแป คือบ่ตอกเพิ่นอีกแน่
ต่อไปแล้ว
ตอกแล้ว
เออแต่คืนเนี่ยพวก
เจ้าว่าแนวใด
คุยมาปุ๊บ ลุกมาอันอะไร ต้มน้ำห้อ
อืม
น่ะจะบอกให้ว่านี่ได้สะทุยโห
อืม
ได้ดอกกลัวอันอีซีก็ยังว่ามาอยู่นี่
เขายังลงเตาบ่แล้วจัก
บ่โทรเบิ่ง พ่อลงยังมือนะข้าวเดียวหนึ่ง
ย้านอีชีลง
แต่ยังได้ช่องร้อย
ย้านอีชีลงผู้เดียวอะนะ ย้านผัวนี่บ่ได้อยู่ลงนำนี่
นั่นมึงดูน่ะช่วย ว่าอันนั้นเดียว
อืม
มีอยู่คู่หมา ได้เลย กินเท่าหมากินเท่าหมาหมา
จะตอกเพิ่นเพิ่นว่าแนวใดซั่นน่ะ
โอ้ป๋าคืน
อืม
บ้าอยู่นอนเนาะคืน
อืม
หัดบอกกับบ่ฟัง
อืม
มันลงเตาหมดแล้วบ่ มันคายย่ำแล้ว นู่นนะมันเข้ามาอักไปเลยมันสิได้อีบ่อุ้ยเอ้ย สิได้ดิ เขาเป็นเท่าใดเลย มันหลายอีหลีบ่ปีนี่ นั่นจอกินไปเลยเด้อนี่ มันสิได้อีกเดียว
ได้อยู่เขามันบ่ตาย มันก็แบบนั้นแต่ว่า
อืมนี่นี่กันนี่
โอ้ยมะลิเนาะ
หืม
มะลิอยู่ว่านี่อ๋อมะลิข้างนะยายแปรมันจังเห็นง่ายนะนี่มีแต่บ้งพักข้างเท่านี้นะเจ้าพระจิไปข่าวข้างนั่นมันก็ได้สิเห็น <coughs> ขนาดนะจะแนมนะเด่นนะ ดำจุ่มขุ่มอยู่นะ ม่วนนี่ก็มีบ่อะไรนี่เออ พักสลีอยู่ทางนี้เป็นสิเอาหัวดุดไปทางนั้น
นี่ นี่เลยนี่
ก็มีแต่ต้นใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย
สิมันบ่ได้ดอกเนาะสิมันเข้าอันนี้เนาะ
อืม
เนี่ยช่วยช่วยช่วยให้แม่ลงไว้ขนาดนี้
อืม
นี่แหละมีอยู่คู่ลำ เพราะว่าได้ได้จ้ะ นี่นะนี่ ฮะ กูบอกว่าได้จ้ะ มีอยู่คู่ต้นยังว่ากูอาจจะแต่เช้าโอ้โหมานี่ ก็ผมมีมีอยู่คู่ต้นยังวะ ก็ลงนี่แต่ว่าลงเตาโอ้ไปลงเมื่อยังเท่าเดียวน่ะ ยัง มา
โยก็เขา
เช้าโอ้
ก็เขาบ่ทันมาเฮ็ดได้ซะนะ ยายแปรสิจุกหรือยายแปรสิได้เด้พี่น้องเอ้ยปีนี้มารอลุ้นนำกันระหว่างเห็ดกับเฮากับเห็ดผู้เดียว
โอ้ยสองโตโห ที่บัวาได้ช่วย
อืม
โอ้ยตัวใหญ่จ้ะผู้
โอ้ยจะเป็นห้องเด้
เหนือใจ
โอดโอยโอดโอยอยู่
เหนือใจอันวงนี่นะ
เรือก็ได้แต่เรืออะไรเฮ็ดได้ท่ะนะ
มันโคตรเลยนี่
ออร์แกนิกเคยบ่งมันก็มาก ป้าน่ะปลอดสารพิษแล้วบ่งมันกินอันนี้มันสิปลอดตายหยังบ่งมันก็กินคือกันแหละ
ที่แล้วเนี่ยคือว่าบ่งบ่ได้ปานนี้
บ่แล้ว
นี่โอ้สองโตกูตัวนี้
เดี๋ยวแปร มาอุ้ย อุ้ยบ่เห็นแต่โต
สองนี่นะ
เดี๋ยวแปร หาสิดึงไว้ให้เจ้าตัวนี้ ปุ้ยบ่แม่นหัวนอนอย่าแปรอย่าแปรมาไว้มาไว้มาตัวนี้ก่อน อย่าแปรอย่าแปร
มันน่ายังวะ
นางให้จิ้วรูอยู่นี่ ตาหึนแท้ๆ ก็เป็นตาม่วนได้เนาะยาย ปุ้ยกืบกาบ
ให้แม่นว่ามันมันบ่แข็งอะมันลงแล้ว
อืม
อีพ่อฮักก็เลยเนาะ
วายไก่แล้วยายเอ้ย
นี่นะ ดูน้ำในน้องนี่ก็จักว่าพ่อเนาะเนาะบ้าน
อืม
หึ
อืม คือจะบ่ได้เฮิงเนาะ สู้ไปยายแปรเอ้ย พี่น้อง เอฟ ซี ไปซื้อซอยก็ซื้อซอยยายแปรหน่อยเด้อจ้า ซื้อซอยยายแปรหน่อยเด้อ
เมื่อวานเนี่ยได้ซุยมันแข็งแหละมันก็บ่เฮิงหน่อยเนาะ
อืม
นี่